จิ๋วเก่งๆ นะ จิ๋วเก่งๆ จิ๋วของแม่เนี่ย สุดหล่อของแม่ จิ๋วจิ๋วเนี่ย จิ๋วจิ๋ว จิ๋วจิ๋วลูกแม่ จิ๋วจิ๋วลูกของแม่ กินกับกับกับ เก่งมาก จิ๋วจิ๋วเนี่ย จิ๋วจิ๋วแมวแม่ ไม่ใช่แมวใคร จิ๋วจิ๋วแมวแม่ ไม่ใช่แมวใครนะ จิ๋วจิ๋วของแม่ ไม่ใช่ของใคร จิ๋วจิ๋วลูกแม่ ไม่ใช่ลูกใคร จิ๋วจิ๋วแมวแม่ ไม่ใช่แมวใคร จิ๋วทำไมน่ารักจุง จิ๋วจิ๋วไม่น่ารักจุงอ่ะ จิ๋วว่าน่ารักที่สุดโลกนี้ของมามีเลย จิ๋วเก่งๆ เคี้ยวกรุบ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  ทุกคนได้ยินเสียงจิ๋วเคี้ยวไหม จิ๋วเคี้ยวกรุบกรุบ จิ๋วกินกรุบกรุบ จิ๋วเก่ง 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 จิ๋วหล่อๆ นะทุกคน รักจิ๋วเยอะๆ หน่อยนะครับ รักจิ๋วกันด้วยนะคะ จิ๋วเองครับ ไม่ใช่ใครครับทุกคน จิ๋วเอง จิ๋วจิ๋วเอง จิ๋วจิ๋ว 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 จิ๋วจิ๋วจิ๋วนะ จิ๋วอิ่มแล้วเหรอ จิ๋วอิ่มแล้วเหรอลูก วันนี้รู้จักอิ่มเป็นนะ ปกติไม่รู้จักอิ่มเป็นนะ วันนี้จิ๋วอิ่มเป็นนะเนี่ย จิ๋วอิ่มเป็นแม่ จิ๋วแมวแม่ก็อิ่มเป็นนะ แม่รักจิ๋วจิ๋วนะลูก จิ๋วจิ๋วน่ารัก